นี่คือวิธีกอไหมนะคะ เนาะ ฝีมือภูมิปัญญาชาวบ้านอย่างแท้จริง
ถ้าเกิดเราทอผิดแล้วมันต้องออกยังไง
เชิงมันสวยค่ะ
อู้นี่ก็ได้สวย
สุดๆ เลยอะ
ละเอียดยิบเลยนะ
อื้อหือ
แต่ข้างล่างมันจะสวย
เหรอ โอ้โห แล้วตอนที่เขาผูกลายอะพี่เขาต้องผูกแบบไหนอะ
ลูกข้างล่างอีกคน
แล้วคนที่ทำไม้แบบเนี้ยก็ต้องเรียนต้องรู้สิว่าต้องเป็นแบบไหนอะไรยังไงอะ
เขาต้องรู้
ใช่เนาะเนี่ยอ่ะมันอัศจรรย์ตรงเนี้ย
พ่อไปทางไหน
อัศจรรย์ตรงคนที่ผูกที่ทำลายตรงเนี้ย
ทำลายใส่ไม้ไผ่ได้อะ
อืม
ตามไม้ไผ่นี่มันตามลายหมดเลย
แล้วมีข้างล่างอีกคนหนึ่งเหรอเนี่ย โอ้
สี่คนนั่นเอง
ตามไม้เนี่ยเป็นลายของเขาหมดอะ
เหรอโอ้โห
โอ้ไม้นี่เป็นลาย
จ้ะเป็นลายผ้าหมด
โอ้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะ
จ้ะ
ไปทางอื่น
สุดๆเลยขอบคุณมากๆนะคะเนี่ยศูนย์การเรียนรู้ การทอผ้าไหม ก็มีเป็นบุญตานะคะที่ได้มาเห็น
ถ้าเราไม่เช็คเนี่ยเราทอไหมทอทำไว้ให้ได้มากที่สุดนะครับ เนี่ยหลังจากนี้เราก็จะไปสอดสีไปในเส้นยืน แล้วก็ส่วนพวกเส้นพุ่งตรงนี้เราก็ต้องกำหนดสีนะ มีชาร์ตให้คนทอว่าตรงเนี้ยทอเป็นสีเหลืองขึ้นมาตรงนี้เป็นเขียว ตรงนี้เป็นครามอะไรอย่างเงี้ยเราต้องมีให้เขาทำตามที่เรากำหนด
ลายจะอยู่ด้านในนะคะ ด้านนอกจะเป็นแบบนี้ เราต้องดูข้างในเนี่ยค่ะข้างในจะเป็นอีกลายหนึ่งจะสวยมากๆเลย
ធំធំប្រមាណ។